รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต้นณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ อยู่กับ Honda Civic ค่ะ FC สวยๆ อ้อยบอกเลยว่าสวยมาก คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมมีการแปลงหน้ามาเป็น FK นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ล้อใหม่ แม็กใหม่ ยางปี 2021 ค่ะ สภาพสวยๆ นะคะ ชุดแต่งรอบคัน อ้อยบอกเลยว่าใครได้ไปไม่ต้องทำอะไรกับตัวรถแล้วนะคะ รถตัดทรงมาให้สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ มันจะเด็ดเหมือนที่อ้อยพูดหรือเปล่านะก่อนอื่นเลยบอกก่อนเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตลาดเบนชัวค่ะ เลยจากศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ ร้านเดิมของอ้อยมาเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ติดริมถนนกาญจนาเลยนะคะ ก็จะเห็นป้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาหาอ้อยได้เลย เข้ามาดูรถ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวคันนี้กันต่อเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะ อ้อยบอกเลยว่าสีดำเป็นสีที่ จะบอกว่าถ้าจะบอกว่าดูแลยากก็ดูแลยากค่ะ อันนี้คือพูดตรงๆนะ เป็นสีที่ดูแลยากที่สุด แต่เป็นสีที่ถ้าเวลาที่เขาเงาเขาสวย เขาจะดูโดดเด่นและดูสวยงามมากๆค่ะ มากันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นไฟ LED แบบเป็นเส้นเลยค่ะส่องสว่างนะคะ แล้วดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากๆค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะแล้วแผงหุ้มไฟตัดหมอกที่มีขนาดใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ แต่ไม่ได้ดูใหญ่และดูเลอะเทอะนะ ใหญ่แต่ดูสมดุลดูสมส่วนนะคะ มาพร้อมกับตัวลิ้นหน้านะคะ ที่เป็นคาร์บอนนะ ลายเคปล่าเลยค่ะนะคะ สวยงามมากๆ โลโก้ H Mark สีแดงนะคะ คันนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ ลูกค้าได้ป้ายนี้ไปเลยนะ สีด้านหน้านะคะ สีเต็มนะ ด้วยสายตาที่อ้อยมองไปยังไม่เจอจุดตำหนินะคะ ยังไม่ได้เจอรอยถลอกเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยว แอบอยู่ตรงซุ้มล้อตรงนี้เลยนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีสัญญาณเตือนจากตรงนี้นะคะ มาเพื่อนๆมาดูล้อกันนะ ล้อนะคะเป็นของ Enkei Racing ค่ะ ยางใหม่ปี 2021 นะคะ แม็กขอบ 18 ซีรีส์ยางนะ 3540 R18 นะคะ สภาพยางบอกเลยว่าใหม่นะคะ เพราะปี 2021 ซื้อไปยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ โช้คนะคะมีการเปลี่ยนมาค่ะ เป็นของ H-Drive นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 32 ระดับเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้คันนี้ไปจัดทรงมาพอดีซุ้มล้อเลยขับไปไม่เบียดนะคะ พอดีซุ้มนะใช้งานง่ายขับได้สะดวกสบายค่ะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น LED แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ คิ้วกันศาสตร์เป็นของ Honda แท้นะคะ เพราะว่าเป็นกิฟล็อกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปก็อ้อยว่าเขาแต่งมาให้รอบคันแล้วนะคะ กุญแจได้ 2 ดอกนะคะ มีทั้งดอกหลักและสำรองใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ เวลาใช้งานสามารถกดปุ่มล็อก และปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ แผงข้างด้านในนะคะ เป็นสีครีมนะคะ แบบนี้เลยสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะ ใครได้ไปรับประกันว่าโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ มาต่อกันที่ประตูด้านหลังเลยนะคะ แผงข้างสวยๆแบบนี้เช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ เป็นสีครีมแบบนี้เลยนะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ อ้อยการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ถ้าตรวจเจอนะ อย่างที่บอกเลยว่าชนหนักจมน้ำก็ไม่ตัดต่อตัวถัง เรายินดีซื้อคืนในราคาที่ขายนะคะ อันนี้คืออ้อยการันตีให้เลยนะคันนี้ ด้านหลังนะคะ มีตรงนี้นิดนึงเหมือนน่าจะถอยชนแบบเสาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรอยบุบนิดนึงแต่ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเก็บและดำเนินการให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ท้ายรถนะคะ มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังมานะคะ ทั้งหมด 2 จุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังตรงนี้เลยนะคะ เวลาเปิดท้ายก็เปิดง่ายมากๆ กด1ทีแล้วสามารถเปิดท้ายรถได้เลยค่ะ หูช่องเก็บของด้านหลัง Civic กว้างมาก กว้างแบบกว้างมากสามารถเก็บของได้เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋าเดินทางหรือกระเป๋ากอล์ฟจักรยาน อ้อยว่ามันตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะขนของ ได้หมดหรือบางคนมองว่าเอ้ยไปซื้อของเปิดท้ายขายของเปิดท้ายอะไรเงี้ยอ้อยว่าก็ยังสามารถเก็บของเก็บเสื้อผ้าได้นะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหลังนะ ด้านหลังนะคะ ฝากระโปรง น็อตเดิมนะคะรางน้ำเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ ทุกอย่างคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ การันตีเดิมๆนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะ เพื่อนๆ ใครได้ไปรับประกันว่าโครงสร้างเดิม 100% นะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังมาเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไปอย่างที่อ้อยบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว หล่อเลยขับไปรับประกันว่าสาวกรี๊ดและอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้ได้ท่อ HKS ด้วยนะคะ เป็นปลายท่อคู่นะคะ สวยๆเลยค่ะ ก็บอกแล้วว่าครบมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ คันนี้น่าจะรองรับในส่วนของตัว E85 ด้วยนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเติมได้เลยแต่สัมผัสกับล็อกนะคะ จะไม่ได้มีปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ก็สามารถกดเปิดแบบที่อ้อยเปิดเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะ มากันที่ประตูบานต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆ แผงข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ ประตูบานสุดท้ายนะคะเพื่อนๆมาดูกันเลยนะรับประกันว่าสวยว่าเดิมทุกคันนะคะ ด้านข้างนะคะ สภาพสวยๆค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างนะคะเห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมค่ะ ใครได้ไปนะอ้อยบอกเลยไม่ต้องไปเสียเงินแต่งแล้วนะคะ เจ้าของเดิมจัดทรงมาให้สวยๆหล่อๆซิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ มีคันเดียวนะตอนนี้ถ้าถูกใจรีบทักมาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาต่อที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ เครื่องยนต์คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินนะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะเพื่อนๆอ้อยแอบเห็นนะบาร์โค้ดนะคะ ที่จากโรงงานนะคะ ตอนป้ายแดงทุกอย่างยังอยู่ครบยังคงสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของตัวฝาครอบเหมือนฝาครอบคาร์บอนเพื่อความสวยงามนะคะ ก็คือไอ้ว่ามันก็ดูแปลกตาดีนะ แล้วก็คานหน้านะคะ คานเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ อาร์คจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวค้ำโช้คนะคะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อความ balance เหรอคะเพื่อความ balance ไม่ให้แบบว่าเวลาที่เราขับเร็วนะคะ หรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้เนาะปาดไปปาดมาทำให้รถมันคงที่แล้วก็ balance ดีกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยเนาะเบ้าโช้คที่อ้อยบอกว่าเมื่อกี้มันสามารถปรับได้ 32 ระดับก็คือปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวแดงๆตรงนี้ที่สามารถหมุนได้นะคะ มากันต่อที่ฝาด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้ามีไขมีแกะนะเพื่อนๆมีแกะออกมาทำสีนะคะ แต่ว่าการันตีว่าโครงสร้างเดิมไม่โดนถึงคานนะคะ เพราะว่าตัวคานเนี่ยยังเห็นอาร์คอยู่ชัดๆเลยค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สภาพภายในตัวรถกันนะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถเลยนะคะ ภายในตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็น two-tone นะคะ ภายในเป็นสีครีมดูสะอาดตามากๆนะคะ คือรถสีดำภายในครีมเนี่ยอ้อยว่ามันดูตัดกันแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันดูโปร่งนะคะ ด้วยมิติของรถที่เป็นสีดำเนี่ยจะทำให้รถดูแคบและดูเล็กอยู่แล้วนะคะ แต่ความที่มันเป็นสีครีมสีเบจเนี่ยมันทำให้รถดูโปร่งดูสว่างนะคะ ถือว่า balance ได้ดีมากๆค่ะ โอเค เบาะนะคะ คนขับนะจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะหนึ่งฝั่งนะคือฝั่งคนขับนะคะ ด้านตรงกลางอ้อยชอบการดีไซน์ของเขานะ เหมือนกันแบบเรานั่งแล้วรู้สึกว่ามันดูเป็นส่วนตัวแล้วก็มีแบบพนักเท้าแขนมีที่วางแก้วที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยขนาดดีไซน์มาอยู่ในตำแหน่งไม่ได้ดูว่าใหญ่มากนะคะ แต่ว่าอ้อยว่ามันมองเห็นแล้วก็ชัดเจนค่ะ ก็สามารถมองกล้องมองหลังที่เมื่อสักครู่อ้อยบอกว่ามีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ ตัววิทยุนะคะแล้วก็แอร์เนี่ยจะ control จากตัวจะแสดงผลที่ตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ มาต่อกันที่ ด้านหน้าของอ้อยนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายบลูทูธจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้เลย แล้วก็ฝั่งขวาค่ะ จะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถควบคุมความเร็วอัตโนมัติล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะคะ เรามาดูเลขไมล์กันกว่า ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบ Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะ ว่าอยู่ที่กี่กิโลเอ่ย ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 84,719 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ลูกค้า service ศูนย์บริการ Honda ตลอดนะคะ สามารถเอาเข้า service ต่อดูแลต่อได้เลยค่ะ โอเค สภาพโดยรวมนะคะอ้อยบอกเลยว่าเบาะไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และยังใช้งานได้นะคะ เบาะด้านหลังก็เป็นสีครีมเช่นกันค่ะ ยังคงสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่มีฉีก ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะคะ เพื่อนๆ ใครได้ไปก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานและสมบูรณ์มากๆค่ะ งั้นยังไงเดี๋ยวอ้อยจะลงไปสรุปราคานะคะ แล้วก็โปรโมชั่นด้านล่างค่ะ ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูไอรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นเจ้า Honda Civic FC ปี 2017 สีดำเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รุ่น EL วันนี้นะคะอ้อยเปิดขายในราคาเพียงแค่ 669,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้นะคะ รับประกันว่าว้าว ใครหาอยู่นะ คันนี้ได้ชุดแต่งเต็มๆนะคะ ของแต่งใหม่ๆ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ทุกอย่างออกไปใช้งานได้เลยหล่อเลย ไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งเขาแล้วนะคะ โอเค โปรโมชั่นดีๆค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรายังมีค่ะ ดอกเบี้ย 0% ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกนะคะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะ ขับฟรีกันไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ หรือค่ะ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ เราให้ได้สูงสุดที่ 2.79% นานสูงสุดถึง 5 ปีกันไปเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะสำหรับบางคนค่ะที่อยากได้ผ่อนสบายๆนะคะ เรายังสามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง 84 เดือนกันเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-564-6455 ค่ะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง YouTube Fanpage Facebook เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเต็มๆกันเลยค่ะ โอเค ดูแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการเลยค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Civic FC นะ ใครที่หาอยู่รีบทักกันเข้ามาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อยจะเอารถดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.